อ้าวเฮียผู้ชาร้อน
ขอบคุณค่ะ พี่ชายที่แสนดี
โอ้โหพอทีจะใช้เนี่ยพูดจาดีเลยนะ คุณเต๋อหยงเออเชิญครับ โอ้ย คุณเต๋อหยงนี่มาแต่เช้านะครับเนี่ยแสดงว่าคุณเต๋อหยงเนี่ยต้องคิดถึง
มิ้นนะคะพอดีฉันมีธุระอยากคุยกับเขาอะค่ะ
ไม่อยู่ มีอะไรก็ฝากไว้ได้ เดี๋ยวจะบอกให้
เขาไปไหนอะคะฉันโทรเข้ามือถือเขาตั้งหลายทีแล้วแต่เขาก็ไม่รับอะ
ถ้าเขาไม่รับสาย ก็แสดงว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณ
ผู้
ก็จริงไหมล่ะ ถ้าไม่เป็นเพราะเธอกับพี่ชายของเธออะพี่มินก็คงไม่ต้องมาเดือดร้อนแบบนี้หรอก
ขอโทษนะคะ แต่ฉันคงไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องฟัง
เถียงไม่ขึ้นละสิ
มีอะไรกันเหรอ มาที่นี่ทำไม แค่นี้ยังทำให้ผมเดือดร้อนไม่พออีกเหรอ
เจ็บมากไหม
แค่นี้ไม่ถึงตายหรอก
สงสัยพวกนั้นเนี่ยคงจะยั้งมือไว้เนอะไม่อย่างนั้นหน้าคุณคงจะแย่กว่านี้
แต่มันจะแย่ยิ่งกว่านะถ้าผมต้องแต่งงานกับคุณเนี่ย
ก็ทำไงได้ใครใช้ให้คุณมายุ่งกับฉันล่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ผมออกมาหาคุณ ที่คุณลากผมมาคอนโดเนี่ย คุณแสหาเรื่องเองกันเหรอ
ก็อะไรทำนองนั้นแหละมั้ง
นี่คุณ
อืม ทำไมหรอ จะบีบคอฉันให้ตายหรือว่าจะจูบ จะไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่เจอหน้าคุณเนี่ย
ใช่สิฉันไม่ใช่ยายผักบุ้งนี่
รู้ตัวก็ดีแล้วจะได้ไม่ยุ่งกับผมอีก แค่นี้ชีวิตผมก็วุ่นวายมากพอแล้ว
ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับคุณมากนักหรอกนะแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะว่าพี่ชายฉันจะยอมให้น้องสาวโดนเจาะไข่แดงฟรีๆหรือเปล่า
เฮ้ย เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง กระดูกมาแขวนคออีก
คุณว่าอะไรนะ
ไม่ได้ว่าคุณด่าตัวเอง เจ้านายของบอลนี่ฉลาดจริงเลยนะครับ
ฉลาดอะไรเงี้ย
ก็ฉลาดที่เข้าใจหาวิธีการกำจัดศัตรูหัวใจสิครับ
ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นบอย
อ้าว ก็ถ้าหน้าจืดเนี่ยแต่งงานคุณเต๋อยงไปซะคุณหมาบุ้งเนี่ยก็จะหันมารักเจ้านายของบอลคนเดียวสิครับ
ต่อให้ไม่มีผักบุ้ง ถ้าใครมายุ่งกับเต๋อหยงมันต้องรับผิดชอบทั้งนั้นน่ะแหละ
อุ้ย ผมลืมข้อนั้นไปครับ <laughs> จริงด้วยครับ
เชิญคะ
โอ้ เจ้านายครับตัวปัญหาตัวจริงมาแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญคะ ยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
ครับ ไม่
อืมงั้นก็ดีเลยค่ะอย่างนั้นเราจะได้คุยเรื่องงานแต่งงานไซส์เสร็จให้เรียบร้อยเลย นี่คุณหลินฟงนะคะเป็นเจ้าของ wedding studio ที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกงค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหลินฟงจะจัดงานแต่งงานให้กับเราค่ะ
ทำไมต้องรีบร้อนด้วยล่ะ
ก็ลิลลี่ไม่อยากรอแล้วนี่คะ วันนี้ไปลองชุดกับลิลลี่นะ นะ
สวัสดีค่ะ คิดได้แล้วเหรอคะ ถึงได้นัดฉันออกมา
เอ่อคือ ผมคิดว่า เราน่าจะ คือน่าจะ ไป เอ่อ ไป
ไปอะไรคะ
ไป ตรวจหาร่องรอยการเสียตัว
นี่คุณจะบ้าเหรอ
คุณคุณ เบาๆ ทำไมล่ะ นี่คุณมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันได้นะ แล้วผมเองก็ไม่อยากที่จะเป็นคนที่ถูกกล่าวหาลอยๆด้วย
ฉันเป็นผู้หญิงนะ อยู่ดีๆจะให้ใครมาตรวจภายในฉันได้ไงเรา
ก็ต้องได้สิ มันจะได้รู้ไปเลยไงว่า ผมกับคุณเนี่ย มันมีอะไรกันจริงๆหรือเปล่า
ถ้าไม่จริงฉันคงไม่เดือดร้อนหรอก
แล้ว คุณจะกลัวอะไรเล่าก็ไปพิสูจน์ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยสิ
ก็ จนป่านนี้ไม่เหลือร่องรอยอะไรแล้ว
โธ่มันก็ยังจะดีกว่าที่เราสองคนไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะนะ
กะจะไม่รับผิดชอบเหรอ
คุณไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่สิ คุณไม่ใช่ผู้หญิงนี่ คุณจะไปสนใจอะไร ฉันเป็นผู้หญิง ฉันมีมดลูก ฉันก็ต้องกลัวสิว่าไอ้ที่นอนกับคุณไป ฉันจะท้องหรือเปล่า
คือคือ ผมไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบนะ แต่ ผมก็อยากรู้ความจริงไง ผมจะได้ไม่ต้องกลายเป็นไอ้โง่ที่ถูกผู้หญิงหลอกจับแต่งงานอ่ะ
นี่คุณคิดว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณมากนะหรือไงคะ
อ้าว ก็ถ้ามันไม่จริงคุณจะร้อนตัวทำไม
ฉันไม่ได้ร้อนตัวฉันแค่ไม่อยากให้คุณเนี่ยต้องเดือดร้อนเพราะฉันลืมไปแล้วเหรอพี่ชายฉันเป็นหัวหน้าแก๊ง Mafia นะ
นี่คุณขู่ผมเหรอ
ไม่ได้ขู่แต่พี่ชายฉันเอาจริง ก็ลองคิดดูแล้วกันนะถ้าคุณไม่รับผิดชอบฉันอะพี่ชายฉันไม่เอาคุณไว้แน่ แล้วถ้าเกิดอยากตายก่อนแก่ ก็ลองดู
สวยไหมคะเฉิน
สวยจ้ะ
เฉินก็ดูดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
รับรองเลยนะคะว่างานเนี้ยคุณเฉินกับคุณลิลลี่เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแห่งปีของเกาะฮ่องกงแน่ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณเฉินคุณลิลลี่ผมขอถ่ายรูปไปทำข่าวหน่อยนะครับ
ค่ะ อ๋อยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผู้ชายนี่เป็นเพศที่เข้าใจยากอย่างนี้ทุกคนป่ะคะ
ทำไม
ก็แต่นั่นน่ะดิจนป่านนี้ละยังไม่ยอมทำอะไรสักอย่างปล่อยให้เราหงุดหงิดงุ่นง่านอยู่คนเดียวอยู่ได้
แล้วเราจะเอาไง
ไม่รู้
หรือจะให้พี่ไปจับตัวมันมาเข้าพิธีแต่งงานกับเธอเลยไหมล่ะ
มันจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะคะถ้าเขาไม่ได้รักเตยง
แต่บางทีคนเราเนี่ยก็ต้องแยกความรับผิดชอบกับหัวใจออกจากกันนะ
เหมือนพี่เฉินใช่ไหมคะ
ใช่ ถึงพี่ไม่ได้รักลิลลี่แต่พี่ก็คงจะต้องแต่งงานกับเขา เพราะป้าของเราเนี่ยดันไปสัญญากับอาลีเจียวไว้
แล้ว แบบนี้ผักบุ้งจะอยู่ในฐานะอะไรคะ
ไปเที่ยวไหม เผื่อคุณจะได้สบายใจขึ้น
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ฉันสบายดี
สบายดี สายตาคุณไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยนะ
แล้วสายตาของฉันมันบอกว่าอะไรล่ะคะ
มันกำลังบอกว่าคุณกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ที่มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้แน่ค่ะ ถ้าคุณจะปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ
ไม่
ทำไมล่ะคะ ในเมื่อแฟนของคุณก็กลับมาแล้วอะ คุณจะขังฉันไว้ให้มันยุ่งยากทำไม ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกนะคะ ที่อยากให้ว่าที่สามีของตัวเอง มีนางบำเรออยู่ในบ้าน
ผักบุ้งอย่าพูดถึงคนอื่นได้ไหม ตอนนี้มันก็มีแค่คุณกับผมเท่านั้นน่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเองก็จะได้เตือนตัวเองเอาไว้ด้วยว่า คุณไม่ได้มีฉันคนเดียว
ผักบุ้ง ผักบุ้ง ฟังผมนะ ผู้หญิงที่ผมรัก มีแค่คนเดียว คุณ
ไม่ ว่าคืนและวันจะเปลี่ยนผันไปเป็นอย่างไร ในอ้อมกอดที่หวังเคย จะคิดวางใจในช่วง